โอ้ 4 โมงเกือบ5 โมงแล้วแดดมาจ้าแท้ มาลิง ไปไปเร็วเร็วไก่สิกินเบิด ไก่กินขนมพุ่น สวัสดีครับ Channel แม่ไหลสไตล์ครับผม พบกับผมบ่าวกึมอีกคือเก่าครับผม เมื่อวานนี้บ่าวกึมเฮ็ดแกงยอดมะพร้าวอ่อนเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวกึมสิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ ยั่วๆ พี่น้องท่านผู้ชมเฮาอีกแล้วครับ เมนูมื้อนี้ก็คือ ต้มปลาไหลครับผม หรือที่พี่น้องอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าต้มเปรตปลาไหลนั่นแหละเนาะครับเนาะ ว่าแล้วกลับมาลงมือกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังก่อน ปลาไหล ปลาไหลที่ว่าบ่าวกึมไปขุดกับหลานเหรอครับเมื่อวานนี้ ที่ว่าตอนจบคลิปเนาะ ตอนจบคลิปแกงบักพร้าว บ่าวกึมว่าเดี๋ยวสิไปขุดปลาไหลกับหลาน ตัวเก่าได้มาตั้งแต่งวดพุ้นตัวหนึ่งครับ แล้วก็ไปก้นเมื่อวานนี้อีกได้สองตัว ก็เลยรวมทั้งเบิดเป็นสามตัวครับผม ครับ เครื่องที่เฮาสิต้มปลาไหล ต้มเปรตปลาไหลมีหยังนี่ครับ ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยครับ หัวสิงไคหรือตะไคร้นั่นเอง ใส่ลงไป ข่าแน่ หอมแดงครับผม หอมแดง ใบมะขามก็มีนะครับเด้อ โอ้ ฮ้อนๆ เดี๋ยวก่อนเด้อ อันนี้มะขามดิบเด้อครับนี่ มะขามต้นใหญ่ๆ นี่ละ มะขามเฒ่านี่ละ เพิ่นออกดอกก้อนหมู่ก็เป็นอันที่ออกหน่วยก่อนเนาะครับเนาะ พอได้สิส้มโพด เพราะว่าเฮาใส่ใบนำ อันนี้พริกสด พริกสด พริกแดง กะสี่หน่วย แต่ว่าบ่าวกึมบุบแค่สองหน่วยนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเผ็ดผู้เฒ่ากินบ่ได้อีกละ ใส่ลงไปครับผม รอเดือด รอเดือดครับ เดือดแล้วครับ บ่าวกึมลืมใส่เกลือครับ ใส่เกลือไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ย่านส้มโพด เดี๋ยวมะขามอีกหน่วย หน่วยเหนียวออกนะครับเนาะ เวลาเฮาใส่ยอดมะขามอ่อนลงไป บ่าวกึมย่านเพิ่นสิส้มเกินไปครับ บัดนี้ก็เอาปลาไหลใส่ตัวเนาะครับเนาะ ปลาไหลนี้มีวิธีการ เฮาบ่ต้องเมาะหัวเนาะครับ นั่นก็คือ เอาเหล้าขาวเฮาก็ได้ครับ บักสองซาวเนาะ เทลงไปจักครึ่งแก้ว ครึ่งแก้วนั่นแหละเนาะครับเนาะ พออยู่ เพิ่นก็สิสวบกับๆ กินแล้วก็สิน็อก อีกวิธีการหนึ่งก็คือใส่เกลือครับผม คล้ายๆ กันกับอึ่งกับเขียดเฮาเนาะครับเนาะ เฮาบ่ต้องเมาะหัว เฮาเอาเกลือใส่เพิ่นก็น็อกคือกันครับ บ่ต้องขาเมาะหัวนะ อันนี้บ่าวกึมใส่วิธีการใส่เกลือครับผม นี่ อะไร ใส่เกลือ บ่แม่นดอก เหล้าขาวบักสองซาวซื้อมา บ่าวกึมกินเบิด <laughs> ซั่นละว่า เว้าเล่นเว้าหัวเนาะครับเนาะ บ่แม่นดอก บ่าวกึมก็มีเกลือก็ใส่ ได้ใส่เกลือซื่อแล้วเนาะครับเนาะ แล้วเฮาก็ไปคลุกขี้เถ้าครับ หูดเอาเมือกคาวเพิ่นออกนะ ก็สิได้ร่อนๆ นี่สิครับ ประมาณนี้ครับ คลุกขี้เถ้าเฮาหูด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  แล้วเฮาก็ล้างทำความสะอาดอีกเทื่อนึงครับ อันนี้คือเพิ่นน็อกเรียบร้อย ตายแล้ว สรุปก็คือตายแล้วเนาะครับเนาะ เดือดๆ เฮาใส่ลงไปเลยครับ ระวังไว้เด้อล่ะ หาลางเทื่อก็ได้ <laughs> หาลางเทื่อก็ได้ว่าติ ระวังเลยเด้ว่าติ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวตอนช่วงท้ายๆ หมดแล้วครับ ช่วง 70% เนาะ ก่อนเฮาสิปรุง ก่อนเฮาสิปรุง เฮาค่อยเอาใบมะขามอ่อน เอาผักอีตู่ใส่ครับ ผักอีตู่บ่าวกึมก็ใส่ผักอีตู่ไทยเฮาล่ะครับ ผัก ถ้ามีต้นหอมผักชีก็ใส่ก็ได้เนาะครับเนาะ อันนี้บ่าวกึมบ่มี ก็เลยได้ผักมื้อนี้ก็ได้แค่ใบมะขามอ่อน กับผักอีตู่ไทยเฮาเนาะครับเนาะ ปิดได้บ่ฝานี่ ปิดบ่ได้ดอก บ่ต้องปิดเนาะครับเนาะ โซ่อยู่จังซี่ล่ะ รอให้เดือดครับ เดือดให้ปลาไหลเพิ่นเปื่อยๆ แตกๆ พุ้นละ เฮาปรุงเครื่องกันครับ เดือดลวงๆ แล้ว กลับทางจักหน่อยเนาะครับเนาะ ให้เพิ่นเปื่อย เพิ่นสุกทั่วๆ กัน เปื่อยทั่วๆ กันนะ เดี๋ยวเด้อ อึ๊บ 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 กลับได้บ่ ได้บ่ โอเคบ่ โอ้ ขดพันกันปานเลข 8 เลยครับ นี่แหละครับ ต้มเปรตของแท้ครับ บ่ต้องสับท่อนครับ ต้มยาวๆ เบิดโตนี้เลยล่ะ มาปรุงเครื่องกันเลยครับบัดนี้ ขาดบ่ได้ครับ เมนูอีสานบ้านเฮา โดยเฉพาะบ่าวกึมขาดบ่ได้ ปลาแดกปลาร้านัวๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับ จวดลงไปเลย จักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ แป้งนัวตามไปติดๆ ครับผม นี่เฮาก็ใบมะขาม ใบมะขามอ่อนครับ โพเลย ใส่ลงไปเลยครับ ผักอีตู่ไว้ใส่ทีหลังครับ เปื่อยแล้วล่ะครับ แตกพยุพยาแล้วล่ะนี่ เดี๋ยวซิมก่อนเด้อครับเด้อ พอดีครับผม มา ขั้นตอนสุดท้าย โอ้ ไก่มาแล้ว ผักอีตู่ไทยใส่ลงไปครับ ยังบ่ใหญ่นะ ใหญ่สิต้มไก่อีก เรียบร้อยครับผม ต้มเปรตปลาไหล ต้มเปรตเอี่ยน สูตรบ่าวกึ่มครับผม ตักให้เบิ่ง นี่ครับ คักบ่ คักบ่ ยั่วๆ เลย แล้วเรียบร้อย คือเก่าล่ะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึ่มเด้อครับเด้อ กดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับ ช่วงนี้กะอิหยังก็ล่ะ โควิด โคเวิด อิหยังแฮงระบงระบาด ไปไสมาไส เข้าในเมือง เข้าชุมชนกะสวมหน้ากากนะครับเด้อ ดูแลตัวเอง รับผิดชอบต่อครอบครัว ต่อสังคม ต่อตนเองนะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มา ตักยั่วๆ อีกจักหน่อยครับผม นี่ ต้มเปรตปลาไหลคักๆ เด้ บ่ได้ตั๋วเด้